คุณเคยรู้ไหมว่าของใช้บางอย่างในห้องครัวที่เราคุ้นเคย ซึ่งดูเหมือนจะปลอดภัยและอบอุ่นนั้น อาจกำลังช่วยกระตุ้นการเกิดเซลล์มะเร็งในร่างกายเราอยู่ทุกวันแบบเงียบๆ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม ฉันเองก็เคยคิดเหมือนคุณว่า ห้องครัวคือที่ดูแลสุขภาพ เป็นที่ที่อาหารอุ่นๆ ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตและความสุข แต่ความจริงแล้วเมื่อเวลาผ่านไป วิถีชีวิตสมัยใหม่ และความเคยชินแบบสะดวกอะไรก็ใช้ทำให้ห้องครัวของหลายบ้านแฝงไปด้วยความเสี่ยง โดยเฉพาะกับผู้ที่อายุเกิน 60 ปี เมื่อภูมิคุ้มกันและการขับพิษของร่างกายเริ่มลดลง ตั้งแต่น้ำมันพืช กระทะเคลือบกันติดไปจนถึงกล่องพลาสติก และอาหารสำเร็จรูป หลายอย่างวางอยู่เงียบๆในตู้ครัว แต่กลับอาจก่อให้เกิดการอักเสบ ความแปรปรวนของฮอร์โมน และเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง รายงานหนึ่งจากองค์การอนามัยโลกเคยระบุว่า สิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมการกินในชีวิตประจำวันมีส่วนเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงมะเร็งมากกว่าร้อยละ 30 ในวันนี้ฉันจะพาคุณมาดูของใช้ใกล้ตัว 6 อย่างที่อาจกำลังส่งผลต่อสุขภาพของคุณทุกวัน โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปี หลายคนใช้มันด้วยความเชื่อว่าปลอดภัย แต่ความจริงอาจทำให้คุณประหลาดใจ ขอเชิญคุณติดตามไปพร้อมกัน เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในห้องครัว อาจมอบโอกาสใหม่ให้ร่างกาย ได้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแรง เบาสบาย และมีความสุขมากขึ้นทุกวัน 1. น้ำมันทำอาหาร หลายคนอาจไม่คิดว่าสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในครัว ไม่ใช่น้ำตาลหรือของหวาน แต่คือน้ำมันที่เราใช้ทุกวัน น้ำมันพืชอย่างน้ำมันข้าวโพด น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า มักถูกมองว่าดีต่อหัวใจ แต่ความจริงคือน้ำมันเหล่านี้ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรม ใช้ความร้อนสูงและสารเคมี เพื่อยืดอายุการเก็บ ไม่ได้ทำมาเพื่อสุขภาพโดยตรง เมื่อนำน้ำมันเหล่านี้ไปผัดหรือทอดด้วยไฟแรง จะเกิดสารอันตรายที่ทำร้ายเซลล์ทำให้เกิดการอักเสบ ระบบเผาผลาญแปรปรวน และอาจกระทบถึงสารพันธุกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งของมะเร็ง การใช้น้ำมันอุตสาหกรรมต่อเนื่องเป็นเวลานาน ยังเพิ่มภาวะเครียดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นรากฐานของโรคเรื้อรังหลายชนิด ทั้งเบาหวาน โรคหัวใจ และมะเร็ง ที่น่ากังวลคือความเสียหายเหล่านี้เกิดขึ้นช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ข่าวดีคือ เราเปลี่ยนได้น้ำมันธรรมชาติอย่างน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ น้ำมันอะโวคาโด หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ปลอดภัยและทนความร้อนได้ดีกว่า ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบและดูแลไขมันในเลือด เพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันขวดเดียวในครัว ก็อาจช่วยให้การย่อยดีขึ้น หัวใจแข็งแรงและลดความเสี่ยงโรคในระยะยาว ให้ทุกมื้ออาหารเป็นการบำรุง ไม่ใช่ความเสี่ยงที่มองไม่เห็น 2. กระทะเคลือบกันติด กระทะกันติด ช่วยให้ทำอาหารง่าย ใช้น้ำมันน้อย แต่เบื้องหลังความสะดวกนั้นมีสิ่งที่ควรระวัง กระทะประเภทนี้มักเคลือบด้วยสารที่ทนทานมาก เมื่อโดนความร้อนสูง จะปล่อยไอและอนุภาคเล็กๆ ปะปนในอาหารและอากาศที่เราหายใจ อันตรายคือเราไม่รู้สึกทันที แต่สารเหล่านี้สะสมในร่างกาย อาจกระทบตับต่อมไทรอยด์ระบบฮอร์โมน และเพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ความเสี่ยงจะมากขึ้น หากกระทะมีรอยขีดข่วน หรือผิวเคลือบหลุดลอก เศษเล็กๆ ที่มองไม่เห็น อาจปะปนอยู่ในอาหาร ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าคือใช้กระทะสเตนเลส กระทะเหล็ก หรือกระทะเคลือบเซรามิก วัสดุเหล่านี้ทนทานและไม่ปล่อยสารพิษ เมื่อโดนความร้อนกระทะเหล็กยังช่วยเสริมธาตุเหล็กเล็กน้อย ซึ่งผู้สูงอายุมักขาด หากวันนี้คุณสังเกตว่ากระทะใบเก่าชำรุดแล้ว อย่าลังเลที่จะเปลี่ยน เพราะห้องครัวไม่ใช่แค่ที่ทำอาหาร แต่คือที่ที่เราดูแลชีวิตและสุขภาพของตัวเราเอง สามอกล่องพลาสติก และขวดพลาสติก คุณเคยอุ่นอาหารในกล่องพลาสติกไหม หรือดื่มน้ำจากขวดที่วางไว้ในรถกลางแดด สิ่งเหล่านี้ดูธรรมดาและสะดวก แต่จริงๆ แล้วอาจทำให้สารพิษสะสมในร่างกายโดยไม่รู้ตัว พลาสติกที่ใช้ใส่อาหารและน้ำดื่มมักมีสารเคมีที่รบกวนฮอร์โมน เมื่อโดนความร้อน แสงแดด หรือใช้เป็นเวลานาน สารเหล่านี้สามารถปนเปื้อนลงสู่อาหารและน้ำ ส่งผลให้ระบบฮอร์โมนแปรปรวน และเพิ่มความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น เบาหวาน โรคอ้วน และมะเร็งบางชนิด สำหรับผู้สูงอายุ ตับและไตทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม สารพิษเพียงเล็กน้อย ก็กลายเป็นภาระที่สะสมวันแล้ววันเล่า จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน ข่าวดีคือ คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนได้ง่ายๆ แค่ค่อยๆ ใช้กล่องแก้วหรือสเตนเลสแทนพลาสติก และพกขวดน้ำส่วนตัวที่ทำจากวัสดุปลอดภัยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดในครั้งเดียว เพียงเริ่มจากของที่ใช้บ่อยที่สุด ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าเกินคาดให้ทุกคำที่กิน และทุกหยดน้ำที่ดื่ม เป็นการดูแลร่างกายด้วยความรักไม่ใช่ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ สี สารให้ความหวานเทียม เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนพยายามลดน้ำตาล ควบคุมน้ำหนัก และระดับน้ำตาลในเลือด จึงหันไปเลือกเครื่องดื่มและอาหารแบบไม่ใส่น้ำตาล หรือใช้น้ำตาลเทียมในกาแฟทุกเช้า แต่สารให้ความหวานเทียมแม้ไม่มีแคลอรี่ก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว สารเหล่านี้ทำให้ร่างกายสับสนเรื่องความอิ่ม ความหิว และรบกวนสมดุลของลำไส้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันและการเผาผลาญอย่างมาก มีงานวิจัยพบว่าการบริโภคสารหวานเทียมเป็นประจำ อาจเพิ่มความเสี่ยงของเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ความผิดปกติของไขมันในเลือด และมะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ตับทำงานหนักขึ้นในการกำจัดสารพิษ ที่น่ากังวลคือสารเหล่านี้ทำให้สมองติดรสหวาน ยิ่งกินก็ยิ่งอยาก ส่งผลให้กินมากขึ้น เหนื่อยง่าย และเสียสมดุลของร่างกาย หากอยากได้รสหวานอย่างปลอดภัยเลือกความหวานจากธรรมชาติ เช่น น้ำผึ้งแท้หรือหญ้าหวานจากใบธรรมชาติใช้ในปริมาณพอเหมาะ ทุกคนสมควรได้ลิ้มรสความหวาน แต่ควรเป็นความหวานที่มาจากธรรมชาติ ไม่ใช่จากห้องทดลอง การเลือกใหม่วันนี้คือการคืนความสมดุลให้ร่างกาย และความสงบให้กับชีวิตในวัยสูงอายุ 5. อุปกรณ์ทำครัวเก่าและฟอยล์อลูมิเนียม เมื่อหม้อกระทะหมดอายุ สุขภาพของคุณก็อาจเริ่มถูกคุกคาม หลายคนหลังอายุ 60 ปียังคงใช้หม้อกระทะชุดเดิมที่อยู่คู่ครัวมานานหลายสิบปี บางคนก็ใช้ฟอยล์อลูมิเนียมห่อหรืออบอาหารเพื่อความสะดวก แต่ของที่ดูเหมือนประหยัดเหล่านี้อาจกำลังบั่นทอนสุขภาพของคุณทีละน้อย ลองมองกระทะกันติดเก่าที่คุณใช้บ่อย เมื่อเวลาผ่านไป ผิวเคลือบจะสึก เป็นรอยหรือหลุดลอก ทุกครั้งที่ทำอาหารสารเคมีและอนุภาคเล็กๆ อาจปนเปื้อนลงในอาหาร สะสมในตับไตและไขมันในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังและมะเร็ง โดยที่เราไม่รู้ตัวสำหรับผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันและการขับพิษอ่อนลง การสัมผัสเล็กน้อยทุกวันอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ในไม่กี่ปี ฟอยล์อลูมิเนียมที่ใช้กับอาหารร้อนหรืออาหารรสเปรี้ยว ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน โลหะอาจจะละลายปนในอาหาร เมื่อสะสมในร่างกายเป็นเวลานาน อาจเกี่ยวข้องกับความจำเสื่อม และปัญหาการรับรู้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างทันที แค่เริ่มสังเกต หากกระทะมีรอยหรือผิวซีดจาง นั่นคือสัญญาณว่า ควรเปลี่ยนหม้อสเตนเลส กระทะเหล็ก หรือภาชนะเคลือบเซรามิก ปลอดภัยและทนทานกว่า แม้ดูแลยากขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ปล่อยสารพิษในระยะยาว การดูแลครัว คือการดูแลสุขภาพวัยเกษียณของคุณอย่างลึกซึ้ง 6. เนื้อสัตว์แปรรูป มื้อเช้ากับเบคอน มื้อเที่ยงกับแซนด์วิชแฮม หรือมื้อเย็นกับไส้กรอก ฟังดูอร่อยและสะดวก แต่เบื้องหลังนั้นคือสารเคมีที่ร่างกายผู้สูงอายุรับไหวได้ยาก เนื้อแปรรูปมักมีสารกันเสียเมื่อผ่านความร้อนหรือย่อยในกระเพาะ อาจกลายเป็นสารที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าการกินบ่อยๆ เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้และกระเพาะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ตับและไตทำงานช้าลง อาหารกระป๋องบางชนิดยังอาจมีสารเคมีจากผิวเคลือบภายใน ส่งผลต่อฮอร์โมน น้ำตาลในเลือดและหัวใจ ทางออกไม่ยาก ลองทำเนื้อเองที่บ้าน เช่น อกไก่หนึ่ง หมูต้ม หรือหมักด้วยสมุนไพรธรรมชาติ หากอยากกินแซนด์วิช ใช้เนื้อที่ทำเองเล็กน้อย ก็อร่อยและปลอดภัยกว่า ทุกคำที่คุณเลือกคือการบำรุงหรือเพิ่มภาระให้ร่างกาย เลือกให้ดี แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทั้งกายและใจ ครัวอาจเป็นจุดเริ่มของโรค หรือเป็นที่ฟื้นฟูสุขภาพ เพื่อนที่รัก ห้องครัวที่คุณใช้ทุกวัน สามารถเป็นผู้ช่วยให้คุณมีชีวิตยืนยาวและแข็งแรง หรืออาจเป็นภัยเงียบ หากเรามองข้ามรายละเอียดเล็กๆ หลังอายุ 60 ปีร่างกายฟื้นตัวช้าลง ทุกการเลือกจึงสำคัญมากขึ้น ข่าวดีคือร่างกายเราฟื้นฟูได้ หากค่อยๆ ลดสิ่งที่เป็นโทษ และเพิ่มสิ่งที่ดี เพียงไม่กี่สัปดาห์ คุณอาจกินอร่อยขึ้น นอนหลับดีขึ้น และใจสงบขึ้น ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว เริ่มจากเรื่องง่ายๆ ตรวจดูหมอกระทะ เปลี่ยนภาชนะบางชิ้น ครัวที่เคยเสี่ยงจะกลายเป็นพื้นที่ฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ทุกครั้งที่เข้าครัว ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้ช่วยให้ฉันสุขภาพดีขึ้น หรือแค่สะดวกวันนี้ คำถามนี้จะพาคุณไปสู่ทางเลือกที่ถูกต้องในบั้นปลายชีวิต ขอบคุณที่ติดตามจนจบ หากเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรัก และหากอยากรับความรู้ดีๆ แบบนี้ต่อไป กดติดตามช่องสูงวัยสดใส เพื่อไม่พลาดทุกตอน ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง ใจสงบ และมีความสุขกับทุกมื้ออาหารในครัวของคุณ